สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดบัวงามพระอารามหลวงนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาดูไฟ ยู เอฟ โอ Solar Cell นะครับ เจ ดี Jindian รุ่น สองหมื่น วัตต์นะครับ รุ่นอัปเกรดแล้วนะครับ ตัวนี้ทางวัดแล้วก็ทางญาติโยมนะครับ ก็ได้มีการเลือกใช้นะครับ เป็นไฟ ยู เอฟ โอ รุ่นนี้นะครับ ในการติดตามโบสถ์ตามศาลานะครับ นี่ตัวนี้จะติดรอบโบสถ์เลยนะครับ หลวงพ่อก็ได้เลือกใช้นะครับ เสาสูง สี่จุดห้า เมตร และก็ ห้า เมตรตามลำดับนะครับ ติดบริเวณรอบวัดรอบโบสถ์นะครับ ไฟ ยู เอฟ โอ นะฮะ ท่านใดนะครับ ซื้อไปถวายวัดแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าท่านได้ทำบุญหลอดไฟทำบุญแสงสว่างนะครับ แล้วยังช่วยค่าไฟวัดด้วยนะครับ ก็คือวัดไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยนะครับ อยู่กันได้ยาวๆเลยใช้กันยาวๆเลยนะครับ ทำบุญแล้วเรียกได้ว่าได้บุญมากๆเลยนะครับ ให้แสงสว่างนำทางชีวิตของท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูความสว่างตอนกลางคืนกันเลยนะครับ ว่าจะสว่างน่าใช้แค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับไฟ ยู เอฟ โอ Solar Cell นะครับ สว่างมากๆนะครับ อันนี้หลวงพ่อใช้ไปแล้วนะครับ หลวงพ่อก็พอใจมากเลยนะครับ ตัวนี้ไฟติดสว่างแล้วก็อยู่ได้ถึงเช้าเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจไฟดีๆ สว่างๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่กับผมนะพี่กมลร้าน แอล อี ดี Master นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ